สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดเป็น EP ที่ 69 แล้วนะครับผม EP หน้าแจก map แล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันได้นะครับ EP หน้าเนาะ EP ที่ 70 นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือเมื่อวานผมได้ทำการเล่น TikTok ปกติเลยครับก็เลื่อนๆดู TikTok นะครับตามภาษาผมเนาะก็ใน TikTok จะมีแต่ Minecraft สร้างนู่นสร้างนี่เนาะก็เลื่อนๆไปแล้วก็ไปเจออีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคนก็คือผมเห็นว่าคลิปนั้นมันเอาไอ้เจ้าดอกกุหลาบอันนี้นะครับทุกคนไปวางที่ Nether เว้ยแล้ว Wither มันเกิดมาผมก็งงเฮ้ยเกิดมาได้ไงวะเดี๋ยวขอลองไปดูสักนิดเนาะผมก็งงนะครับทุกคนมันแบบมันเกิดได้ไงวะ เหมือนเสกเลยนะใน TikTok นะครับที่ผมไปดูอ่ะ มันเอากุหลาบเขียววางไว้งี้ แล้ว Wither มันก็เกิดเลยเว้ยครับทุกคนคือแบบอย่างนี้เราก็ปั๊ม Wither ได้ดิเดี๋ยวผมขอดูสักนิดนึง ได้ไหม เดี๋ยวลองไปวางที่อื่นดีกว่านะครับเฮ้ยถ้ามันได้นะครับทุกคนจะเป็นอะไรที่แบบดีงามมากนะ ขอลองโอ้ เดี๋ยว โอ้ขอเราโอ้ยขอลองวางสักนิดนึงวางตรงไหนดี เอาตรงนี้ก็ได้นะเอาลองวางดูนะครับดูซิว่ามันจะเกิดหรือเปล่า Wither ผมก็งงนะว่าแบบมันเกิดได้ยังไงวะมันคือยังไงอะถ้าเราโดนนี่เราติดอะไรไหมโอ้ เราติดสถานะอะไรวะเนี่ยอ๋อ เฮ้ยว่ะเลื่อนรถด้วยว่ะ หรือว่าเราโอ้หรือว่าเราโดนโอ้หรือว่าเราโดน TikTok หลอกอีกแล้ววะครับทุกคน มันจะเกิดได้ยังไงนั่นนะโอ้ทำไมมันเยอะจังเลยโอ้ นั่นนะสินะ หรือว่าเราต้องไปหาไอ้เจ้าดอกนี้เยอะๆวะครับทุกคนเอ้ย แล้วมันมาไงวะเนี่ยเดี๋ยวขอฆ่าสักนิดนึงอู้เต็มเลยเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า อู้ไปออกไปเคกลับบ้านดีกว่านะครับทุกคนหรือว่าเราต้องหาไอ้เจ้าดอกนี้เยอะๆวะ ผมว่าก็ไม่แน่นะมันอาจจะเกิดจริงก็ได้นะครับทุกคน ก็ซึ่งผมได้ทำการเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือหัว Wither เนาะแล้วก็ทรายวิญญาณนะครับเอามาเรียก Wither เนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าไอ้เจ้าดอกกุหลาบเขียวนี่มันหายังไงนะครับทุกคนก็คือเราต้องโดน Wither ฆ่าตายนะครับถึงมันจะ drop เนาะก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับผมก็อันนี้ผมได้มาผมก็โดนจาก Wither ฆ่าเนาะผมก็เลยได้มานะครับไม่รู้ว่ามันมีปัจจัยอย่างอื่นหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาอันนี้ผมก็ถอดชุดเกราะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะเดากันได้เร็วนะครับว่าผมจะไปทำอะไรไปลงมือกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอแปะไว้นี้ก่อนละกันโอเคเดี๋ยวเราไปหาถ้ำนิดนึงนะครับผมไปหาถ้ำสักนิดนึงเนาะเดี๋ยว ทำไมเราไม่ขุดถ้ำลงไปเดี๋ยวได้ไหมตรงนี้เดี๋ยว ผมขอขุดลงไปสักนิดนึงจำไม่ได้ว่ะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอดูสักนิดนึงว่า มันอยู่ตรงไหนปึ๊บ นี่โอเคเดี๋ยวผมขอเรียกเจ้า Wither ไปเลยตรงนี้เลยละกันเนาะมาโอ้เดี๋ยว ทำทางขึ้นไปนิดนึงโอเค มาเดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปที่มันแบบไม่ปวดหัวนะครับสบายๆนิดนึงเนาะเพราะว่าจะแจก map แล้วนะครับก็คือผมอาจจะพักยาวเลยก็ได้นะครับทุกคนซีรีส์นี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดซีรีส์ใหม่กันดีกว่านะครับเนาะเราต้องโดน Wither ฆ่าใช่ไหมก็วางอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปะปะปะโอเค เรียบร้อยดูซิ เราจะได้ไหม ผมอยากฟาร์มกุหลาบเขียวสัก10 ดอกได้ไหม บึ้มมาเลยบึ้มมาเลยโอ้มอะ โอ้ ไม่พบเตียงโอ้อ๋ออันนี้คือ ผมไม่ได้ save spawn ไว้อ๋ออันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ผมมาเกิดใช่ไหมเกิดตรงนี้เหรอผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเพิ่งนึกออกนะครับโอเคก็ใช้ได้อยู่เราต้องเดินไกลอีกแล้วสินะเดี๋ยวขอไป save เตียงที่บ้านก่อนนะครับลืมเลยนะเราลืมนอนเลยนะครับโอ้ Wither หวังว่ามันจะไม่คลั่งออกมาอาละวาดข้างบนนะฟาร์มเราเละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะเฮ้ยผมคิดถูกปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะถ้ามันออกมาอาละวาดนี่คือแบบซวยเลยนะครับทุกคนดูดิสิ่งก่อสร้างนี่ไปหมดเลยนะผมว่า เดี๋ยวลองลงไปสักนิดนึงเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนนะมันน่าจะอยู่ยาวๆไหม Wither โอ้ โอ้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 มันค้างครับทุกคนมันค้างเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนนะขอไปนอนก่อนนิดนึงนะครับโอเค มาก็มีหัว มังกรอยู่ตรงนี้นิดนึงเฮ้ยสวยแล้วครับทุกคนเดี๋ยว เพิ่งค้างใจเย็นใจเย็นใจเย็นมัน ไม่ระเบิดใช่ไหม โอเคใช้ได้อยู่ โอ้เราได้ดอกกุหลาบอ๋อนี่ไงเราได้ดอกกุหลาบแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายอีกสักนิดนึงได้มาหนึ่งอัน เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มนิดนึงนะครับทุกคนฟาร์มเรื่อยๆเนาะเอาสัก20 ดอกนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้แหละเราจะมาพิสูจน์กันนะครับ โบ๊ทผู้พิสูจน์ TikTok นะก็ไม่เคยทำได้สักอย่างเลยใน TikTok นี่มันหลอกนะครับ โอเคมา คารัวๆเดี๋ยวดอกเราไปไหนดอกเราทิ้งไว้ไหนวะ โอเคตายอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวดอกเรามีหนึ่งอันแล้วเมื่อกี้เราก็ drop นะเมื่อกี้ drop นะครับแต่ว่ามัน อู้อยู่นี่ผมเจอละหนึ่งดอก อ๋อ Wither มันตีแล้วมันหายไป ไอ้ Wither แม่เอาใหม่ สวยละสวยละผมรู้สึกว่าผมสวยละเดี๋ยว เราจะทำไงดีเราจะเก็บดอกขึ้นมายังไงดีครับทุกคนผมว่าเราต้องทำทางดีๆนิดนึงว่ะเดี๋ยว เราต้องขึ้นมาเก็บนะ โอเค ก็ ขึ้นไอ้อุ้ยปืนเตียเดอร์แมนจี ขึ้นไปนิดนึงขึ้นไปทำทางขึ้นไปนิดนึง โอ้ โอ้ โอ้กล่องเราระเบิด โอ้เกือบ วู้เดี๋ยว Wither มันออกมาเหรอ Wither มันออกมาเหรอ เฮ้ย what the fuck Wither มันออกมา Wither หลุดเดี๋ยว แมวนะแมวนะแมวนะอย่า ขอใส่ก่อนนิดนึงขอใส่ก่อนนิดนึง ใส่ ดาบธนูเฮ้ยฟาร์มเฮ้ยผิดคาดเดี๋ยวหาลูกธนูก่อน เฮ้ยมันทำอะไร ไอ้ Wither เฮ้ย ออกมา ชิป สวยชิป เฮ้ยผิดคาดวันนี้ผิดคาด เดี๋ยว ได้อยู่นะมันไม่ทำอะไรโอเค เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น Wither ใจเย็น เอ็งใจเย็นเป็นหรือเปล่า Wither เดี๋ยวโอ้ อาหารเดี๋ยวผมขอแอปเปิลทองนิดนึง โอเค โอ้ มา โอ้ไม่ไหวโอ้โหเราประมาทไปครับทุกคนมันหลุด ได้อยู่นะ นายไหวอยู่ โอ้ มันเริ่มจะทำลายบ้านเราละตอนนี้มันเริ่มจะทำลายบ้านเราละ โอ้เอาดาบขวดมันนิดนึง โอ้โหผิดคาดว่าวันนี้ ไป เดี๋ยว เรียบร้อยเอ้ยเจ้า Wither โอ้โห โอ้ยมันดูมาทำลายบ้านผมดีครับ เฮ้ย Salamander เรายังอยู่ไหมนี่ ยังเหลืออีก นิดหน่อยๆนะยังพอได้อยู่นะครับ ที่กระจกเราหาย สลามิเดอร์ยังเหลืออยู่ไหม อ๋อโอ้มันทำลายบล็อกเหล็กเรา เดี๋ยว บล็อกเหล็กเราตรงนี้เหรอโอเค ได้อยู่ไหม สงบแล้วโอ้โห พื้นเป็นรูพุนตึมเลยว่ะครับทุกคน สรุปดอกเราก็ไม่ได้นะหูฟาร์มยากมากเลยนะครับ แล้วเขาฟาร์มยังไงให้มันง่ายๆวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอบำรุงบ้านนิดนึง โอ้โห รูพุนไปหมดเลย ดีนะกล่องไม่ระเบิดนะครับ โอ้มี creeper โอ้ ดอกเยอะอยู่นะอุ้ยเจ ปึ๊บ โอเคเราได้ดอกมาทั้งหมดโอ้3 อันแล้วนะครับผมก็ใช้ได้อยู่นะไม่แย่นะครับแล้วดอกอื่นๆมันอยู่ไหนวะโอเคไม่น่ามีนะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปบำรุงบ้านสักนิดนึง ได้มา3 ดอกเหรอได้พอนะน่าจะได้นะครับเดี๋ยวเราลองไป ปักในนรกดีกว่านะครับว่าจะมี Wither เกิดตามที่เขาพูดหรือเปล่า บำรุงพื้นนิดนึงโหแบบ นะดีมันไม่ทำลายบ้านเราเยอะนะครับเลยดีนะมันยิงลงพื้นถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีนะครับโอ้โหถ้ามันยิงบ้านเรานี่มีเครื่องนะผมบอกเลยมีเครื่อง มีเครื่องเลยนะ เดี๋ยวขออุดสักนิดนึง โอ้แต่แค่นี้ก็หายนะแล้วอะครับทุกคน ดีนะดีดีดีที่มันไม่ทำลาย ดีนะที่มันไม่ทำลายฟาร์มเราด้วย เฮ้ยแย่เลยนะทำลายฟาร์มเราเนี่ยเดี๋ยวขอไปเช็คฟาร์มนิดนึงฟาร์มคอรัสเรายังปกติไหมโอ้หายไปนิดนึงนะครับฟาร์มคอรัส ฟุส หายไปนิดหน่อยนะนิดหน่อยยังได้อยู่นะครับพอรับได้พอรับได้ไม่หายมากโอเคก็ไม่ได้มาฟาร์มเลยนะครับผม โอเคก็ไปเดี๋ยวเราไปทำการไปนรกแล้วก็เอาไอ้เจ้าดอกกุหลาบเขียวนี้ไปวางกันเลยดีกว่านะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพิสูจน์นะว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่าไม่แน่ไม่แน่ต้องลองนะครับไม่ลองไม่รู้ ปั๊บมาโอเคเดี๋ยวผมขอ มาบริเวณตรงนี้เลยละกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้มาเยอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามานี้แล้วก็เอามาวางที่โล่งๆหน่อยตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน อุ้ย เดี๋ยวมันติดขวดมันอาจจะไม่เกิดนะเราวางที่โล่งๆดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 4 อัน 1 2 3 4โอเค ประมาณนี้ดูซิว่าจะมีเกิดหรือเปล่า โอ้มันก็ไวเหมือนกันนี่หว่าปึ๊บปึ๊บโอเค ไหนทุกคนคิดว่ามีเกิดหรือเปล่าครับรอ ไม่แน่ไม่แน่มันอาจจะเป็นหนทางสู่ฟาร์ม Wither แบบใหม่นะครับแบบใหม่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมเพิ่งเคยเจอนะครับรอมาสักพักแล้วก็ยังไม่เกิดนะเดี๋ยว เกิดต้องแอบหรือเปล่าอึ๊บ นี่เกิดไหม เหมือนจะไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บรอสักแป๊บอาจจะยังไม่ใช่นะต้องรอได้ต้องรอนะครับ ที่ผมเห็นใน TikTok เขาก็วางไว้แบบนี้เลยนะ biome นี้เลยนะครับที่ผมเห็นเนาะ มันก็เกิดนะครับเกิดปกติเลยแล้วเขาก็เอาไอ้เจ้า piglin มาล่อนะครับเนาะแล้วมันก็เดินตกเดินตกเดินตกไปเรื่อยๆหรือว่าเราต้องไปโอ้ หรือว่าเราต้องไปยังปราสาทครับทุกคน ไม่แน่นะโอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆหรือว่าเราต้องไปปราสาทลองดูไหม น่าลองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอลองดูแล้วกันเนาะคลิปนี้ไหนๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะไหนๆก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะคลิปนี้โอเคไปทางนี้เลยนะครับปราสาทฟาร์มของเรา โอ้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 โอเคไป โอเคถึงโอ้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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมาไหนดูซิ Wither จะเกิดตามเสียงเลื่องลือหรือเปล่าอู้ปกติมันก็เกิดนะเกิดแล้วนะครับผมขอเอานี่นิดนึง ไม่แน่ไงเผื่อมันเกิดแค่ biome นี้นะ เรื่องก็ไม่แน่หรอกว่าต้องลองดูนะครับ Wither ปึ๊บ ปึ๊บมา กลับมายังฟาร์ม Wither อีกครั้งหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวขอกำจัดไอ้พวกนี้นิดนึง โอเคไม่ drop นะครับตามเคยตาม step ไม่ drop เลยมา ก็เดี๋ยวขอวางนิดนึงมาดูซิว่าจะมีเกิดหรือเปล่าเฮ้ยผมลุ้นนะเนี่ยเดี๋ยวผมลุ้นนะผมอยากให้มันเกิดนะครับอยู่4ดอก โอ้ไอ้แก๊ส ปึ๊บ เรียบร้อยมาเดี๋ยวผมจะรอสัก2 นาทีนะครับทุกคนถ้ามันไม่เกิดก็แปลว่าเราโดนหลอกนะครับ โอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ทำไมไม่เกิดวะครับ ผมโดน TikTok หลอกอีกแล้วเหรอ รอไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดตอนไหน โอเค ไม่เกิดหรือเปล่า โอเคโอ้เจ รู้สึกว่าจะไม่เกิดนะครับรอมาครบ2 นาทีแล้วเนาะรู้สึกว่าจะไม่เกิดนะครับทุกคนโอเคเป็นอันว่าผมน่าจะสรุปได้แล้วนะครับว่ามันไม่ได้นะหรือมันได้วะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าผมไม่กล้าตัดผมไม่กล้าฟันธงอะครับกลัวแบบ กลัวผมทำผิดวิธีว่ะเวลาผมทำผิดวิธีแล้วก็มาบอกว่าไม่ได้นะโอเคกลับบ้านเรากันดีกว่านะครับทุกคนไป ต้องเฮลกันอีกแล้วนะครับโอ้โหโดนอีกแล้วไหมล่ะ เฮ้ย จบเลยโหความฝันของเราหัว Wither มา200-300 อันโอ้อันนั้นก็เกินนะโหไม่ได้นะครับทุกคนไป บินกลับบ้านเราดีกว่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมมาแบบเขาเรียกไงอ่ะจริงๆก็อยากแจกแบบเลยนะแต่ว่าอยากให้มันครบ70นะครับก็เลยมีคลิปนี้ขึ้นมาเนาะก็คือไม่มีอะไรนะคลิปนี้ มาเล่นๆดูนะครับโอเคถึงบ้านไปที่เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราโอ้ทางไหนวะได้ทางนี้นะไปกลับบ้านดีกว่านะครับทุกคนกลับบ้านละโอ้กลับบ้านเราดีกว่าผมมีภารกิจหนึ่งที่จะต้องทำให้เสร็จอยู่นะครับก็คือการจัดของเข้าหีบนะ คือผมยังไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ ยังไม่มีเวลามาจัดของเลยนะ มา เดี๋ยว คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปภายในวันนี้เนาะผมคิดว่าน่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับทุกคนโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แจกแมมนะครับ